สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววัน เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อประเทศอย่างวงกว้าง เนื่องจากสถานประกอบการหลายแห่ง รวมทั้งสถานบริการ และสถานบันเทิงต่างๆ ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ทำให้มีผู้ว่างงานเป็นจำนวนมาก และขาดรายได้จุนเจือครอบครัว ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องเดือดร้อนลำบาก จากภาวะโรคระบาดในครั้งนี้ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ มิถุนายน ที่สภ.หนองปรือ นางสาวลีน่าเชน ชาวฮ่องกง พร้อมเพื่อน ได้นำอาหารแห้งต่างๆ อาทิ ขนม นม ปลากระป๋อง มาใส่ไว้ในตู้ปันน้ำใจ ที่ทางสภ.หนองปรือได้จัดทำขึ้น โดยมีพันตำรวจเอกชิเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ ให้การต้อนรับ สำหรับตู้ปันน้ำใจนั้น สภ.หนองปรือ ได้จัดตั้งไว้ที่บริเวณหน้าประตูทางเข้า เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และผู้ยากไร้ สามารถเข้ามาหยิบอาหารไปบริโภคได้ โดยแต่ละวันจะมีผู้ใจดีนำสิ่งของมาวางใส่ไว้ในตู้อย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณมากนะข่าวเลยนักข่าวมาด้วยกันยืนฝั่งนู้นก็ได้ ไปไหนต่อไปไปงานต่อ แยกกันกระจาย กันหลายเรื่องไงว่าเราเรื่องราวเยอะจริง
ไปวัดเหรอ
คนที่เราไปแต่ทุกวันเนี่ยตำรวจท้ายดูข้าวสารแห้งอยู่ท้ายรถแล้ว มอเตอร์ไซค์ไปเจอคนที่เขา ลำบาก
<laughs>